สวัสดี FC ครับผม มาแล้วพ่อสัปเหร่อพี่น้อง มาตามโค้งสุดท้ายให้ เนาะ ได้ยินข่าวว่า เด็ดขนาดพี่น้องงวดนี้พี่น้องเด้อ เป็นจังใดโค้งสุดท้ายรอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ สวัสดีพ่อศูนย์ครับ
โอ้
เอามาตามพี่น้องมาตาม
เดี๋ยวสิพลาด
เดี๋ยวจะพลาดช็อตเด็ดเนาะ ได้ตั้งแต่ต่องวด ตายไปนำมาบอกฮอดเฮียนเลยแม่นบ่พ่อ
มาบอกฮอดเฮียนนี่แหละ แต่มื้อคืนนี่ มาดิมื้อคืน
ไผ
นี่แหละ ยายนี่แหละ
ผู้เพิ่งเผาไปนี่
เออ มื้อคืนนี่มา
เออ
ว่ามันสิบ่มา ว่าตู้ไว้มามื้อวานมื้อก่อน
เออ บ่ได้มาแม่นบ่ครับ บ่ได้ได้แม่นบ่
บ่
ป๊าด ด่วนเลยก่อนใครพี่น้องบ้านนี่
ตู้ไว้มา ถาม เป็นยังไงล่ะว่าหั่น เราบ่มาเลยว่ามีกีรีอยู่
มิดซีรี
ได้ฝาโลงแล้วก็บ่มา
บ่มา
เผาแล้วก็บ่มา
มาเมื่อคืนนี่
ป๊าดโธ่ บาด
แปลกอยู่เมื่อคืนเรามาจังได๋ได้
มาจังได๋ติ เผาแล้วมันบ่พอ เผาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ เผาแล้ว เรามาเมื่อคืนนี่แจกเขาแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ทำบุญหาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เออ เขาทาดแล้ว
เออ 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 เออ
มาเมื่อคืนนี่แหละ
ป๊าด
เรามาว่าจังซี่นี่
ตาย ผมว่าถ้าตายไปไม่เผาแล้ว ไม่พี่น้อง
ว่า โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อว่าซั่น
โอ้
ที่เมี้ยนคาบเมี้ยนศพให้ข่อยนะว่าซั่น มันเราว่านี่
ได้แท้เนาะ
เจ้ายังแม่นเจ้าเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เนาะ เฮ็ดให้ข่อยว่า เฮียนข่อยก็ได้งามงามระหว่างที่
เออ หม่องอยู่ใหม่เพิ่น
เออ หม่องอยู่ได้งามแล้ว สมใจข่อยอยู่หรอก ซั่นผู้อื่นเฮ็ดข่อยบ่ดีใจคือเจ้าเด้อว่า
ป๊าด
เจ้าเฮ็ดเพี้ยนนะฮะ เฮ็ดดีนะฮะ นำมันได้ก็นำหมดทุกอย่างว่า บ้านนี้เจ้าสิเอานะก็เอาซะว่าซั่น
เอาซะ
เพิ่นสิมาให้โชค
จักเอาหยัง เอาหยังแล้วว่าซั่น เอาโลดสิเอานะว่า แล้วก็ว่าเอาโลด จักเอาหยัง ได้สิอวยหน้า อวยหน้าไปทางหนีแล้วล่ะ
สิหนีแล้ว
เออ แล้วสิอวยหนีแล้วก็เลยว่า อย่าฟ้าวหนี เว้ากันก่อน
เออ
มีแนวปรึกษากันนี่ว่า ที่ของข่อยเอามาให้เจ้าน่ะ เจ้าบ่ทันจ่ายเงินข่อยจักบาท ข่อยเลยว่าจั่งซี้ ผมว่าดิ แต่ว่าเงินเขาจ่ายไปแล้วล่ะว่า
เออ เออ
อันนี้ในฝัน ในฝัน
ในฝัน มา เอามาจ่ายข่อยว่า จ่ายเท่าไหร่เดียวว่าซั่น
เออ
เอาซะเนาะว่าซั่น แกว่าหั่น 53 บาทนะว่าซั่น
โอ้
แล้วว่าดิ
อ่า
แล้วว่าเอาซะเนาะว่าซั่น ยาวหลายแล้วสองเอา53 บาทนี่แล้ว
53 บาท
แต่ว่าเงินบ่ให้บาท
แต่เราบอกออกปากมาเลย
เออออกปากมาเลย เอาไปโลด53 บาทเลย
โอ้มาสั่ง
เอาสร้างว่าสิหันเลย เงินเจ้าว่าใจก็เจ้าสิให้ข่อย53เป็นไง
อ่า
เอาไปโลดเอาโลดให้นะว่าซั่นแล้วว่า
กุ้มให้เอาเลย
เออคุ้มให้เอาบ่เอาบ่ได้ที่ต้องเอา53นี่มันละ
เออ
53 บาทเท่านั้นนี่
เพราะนั่นพร้อม
เท่านั้นเออ
โอ้เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างบ่เนาะ
จักอันนี้ผมก็สงสัยอยู่
เออ
แต่ว่าแกเว่าจังซั่นอีหลี
เพราะว่าทำบุญหาแล้วพร้อมเรียบร้อยเนาะ
เออเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทุนของข่อยเฮ็ดมาน่ะข่อยเฮ็ดให้เพิ่นน่ะหมดหลายอยู่ทุน
ให้53 บาท
เออให้53 บาทแต่บ่เพิ่นให้ผมหลายกว่านั้นบัด
เออ
แต่ผมได้ใบของเพิ่นนี่เรียบเสร็จสับเบิดผมได้นี่นั่นแล้วก็เลยเงินพันกว่าบาท
เออ
ผมได้เพิ่นให้ผมแต่ว่าเพิ่นไม่ให้นี่เนี่ยให้เงินหลายแท้ๆมาให้53 บาทนี่
เออ
เงินกองทุนผู้นึงเอา53 บาทเท่านั้นแหละ
โอ้
ขณะเงินก็เห็นอยู่นี่เงินคือเอามานะ
เห็นเงินกับกวางมันคือกัน
กองคือกัน เอามาแล้วให้53 บาทเท่านั้น
เออ
โอ้53
ให้บาทใบ50กับเงิน3 บาทนะเคยมีบ่ซั่นให้เท่านั้น
อืม
เงินหลายๆเออเจ้าไปซะซอย200 1,000ก็ว่าไป
อ่า
เอาละเอา50มาเอาซั่นเอาเงิน3 บาทมาให้เอาหั่น
โอ้
เอาเท่านั้นแหละเจ้าอ้าวมาหลายเรื่องแค่หันเลย
เออ
กูเฮ็ดยากๆกูคือสิได้53 บาท
แต่ว่าพ่อได้เอาบ่ล่ะ53
เอา
เอาแล้วพ่อ
เอาใช้มือให้กะกำเอาเลย
เออกำเอาแล้ว
บ่ว่าเอาบ่เอาหรอกบ่ว่า
เอา
ให้เท่านั้นก็เอาเท่านี้แหละเนาะว่าซั่นก็ว่าเท่านั้น ผมก็กำเอาเลย
เออ
กำได้ก็ไม่ใช่ทงเสียเลยเงิน53 บาท
อ่า
กำเอาแล้วเรียบร้อยดิ
อืม
53
กำคักปานนั้นนี่ของแบนมือจริงๆนะแบนทั้งเนี่ย
เออ
อ่า
เอาเท่านี้แหละว่าซั่นเออใบ50มาให้
อ่า
บัดนี้เลยแล้วไปเดียวเอาเงิน3 บาทน่ะมาเอาเท่านี้แหละว่า
โอ้
มันมีเงิน53 บาทเนาะ
อ่า
ให้มาได้จังไดเงิน53 บาท
อ่า
ขนาดเงินหลายๆบ่ให้
เออ
เห็นว่าเอาคือให้เท่านี้เอาเท่านั้นล่ะเนาะว่าซั่นยังว่าซ้ำนี่ดิเอาเท่านี้แหละเนาะว่าซั่น
เออ
เอาไปรถว่าผมก็กำบ่แล้วก็เสกใส่ของเสียแล้วก็เสียน่ะเนาะให้ผมเท่านั้นเมียผมก็เอาเท่านั้นตัว
โอ้
นี่ล่ะแปลกตอนนี้ล่ะ
กำเอาแล้วได้มาแล้วพ่อ
เออได้มาแล้ว
เข้าถุงเสียเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเสียพร้อม
เออ
หรือกรรมมันสิคิดว่ากรรมนี่สิ
เออ
กรรมมันสิเป็นหยังบาด
กำเอานี่บ่
โอ้ย
กรรมมันกรรมเอากรรมมันสิเป็นเก้าที่บาท
กำกะเก้าแล้วพอ
เก้ามันอยู่ทางหน้าอีกบ่
เออ
กันได้บ่ กัน953ไป
อ่า
เอ้ยจัก
<laughs> อ่า
ผมก็เงืดอยู่ผมก็แตกขนาดนี้เมื่อคืนนี่ฝันเนี่ยว่าฝันเห็นเล่า
โอ้ฝันคักฝันเนี่ย
แล้วมาหาครั้งขึ้น
เพิ่นมาหาพี่น้องเอ้ย
อ่า
แต่ว่าเป็นคนที่มา
ที่
บ่ตายดิ
คือตอนที่เพิ่นมีชีวิตน่ะ
เออบ่ตายนี่เป็นคนมาดิย่างมาเข้มๆนี่เจ้าเก่าเพิ่นย่างทีขาเนาะกระจุกระจะมาอันนี้ย่าง
เที่ยง
เที่ยงจัดมาเอื้อนใส่อยู่ประตูเฮียนนี่เลย
โอ
ปูผู้นี้เดี๋ยวนี้
้ เออ
เพิ่นมา ล่าแล้วเพิ่นมาสิไปแล้ว เพิ่นเฮ็ดได้เบิดแล้วงามแล้วเฮียนเพิ่น
มาเลย เอื้อนหาก็ได้แม่นหยังเดาซั่นโอ้จะมันจะเฮ็ดให้ข่อยดีเนาะว่า
อื
เออ
ม
สมใจข่อยอยู่หรอกว่า
อืม
แล้วเฮียนงามอยู่
เพิ่นสิมาบอกพ่อที่เนาะ
เออ
เพิ่นสิมาให้โชค
อืมให้โชคมา
เออมาให้
มาให้ก็ให้พ่อกระเชื่อหมดเนาะ
อ่า
53
<laughs>
เงินบ่อึดว่าอยากให้53สิไปซื้อหยังกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ70อยู่
เออ โอ้
เอาซะว่าเอาซะเนาะ
เอาซะติ
ก็
เอาซะเนาะ
แบบนี้ก็กำเอาใช้ทั้งเสียเสียคน
อื
แต่ว่าผิด
ม
อืม
จะกรรมที่กรรมมันสิเป็นหยังเป็นเก่าดิ
อ่า
กำเก้านี่แหละ
อ่า
เอาอยากได้สามตัวเก้ามาใส่พี่น้อง
อ่า
เก้าใส่5 953นี่แหละ
เออ 953
อ่า
นี่เท่านั้นแหละ
953
โอ้มาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
ใช่
ก็สิหันปั๊บไปเป็นหกตรง
อืม
<laughs>
ปีนลงติ
เนี่ย เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะ
อ่า อ่า
ปีนลงไว้ในอัน635นั่นเขียน
อื
จะชุดเต็มไว้ แต่ว่าตัว53นั่นยืนไว้
ม อ่า โอ้53ตัวได้คักๆ
บ่
เออตัวได้
อยู่ติ
ฝันขึ้นเนี่ย
คักๆกำหมดเลยเด้
ตัวไหวมาสามหัวบ่ทันฝันอย่าง
อืม
บ่ฝันเลยมาฝันแล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย
นี้ว่า
อืม
มาเมื่อคืนนี่
ฟ้าวไปหาไว้
ไล่เมื่อคืนนี่
อืม
อ่าเผาเรียบร้อยเฮ็ดเฮียน้เฮ็ดหยังให้เพิ่นเรียบร้อย
โอ ยเฮ็ดโยนเขา ธาตุเขาเทศเรียบร้อยจังเลยจังพะโวออกไปจากธาตุไปได้วัน
เออ เออน้ำฮ้อนเฮียนคือเก่า
งึดอยู่ดิ น้ำหอดเฮียนคือเก่า
อ่ามื้อสิเสียก็นำไปหาอยู่เฮียน
มือสิเสียก็นำไปหาอยู่เฮียน
อืม
พอดีไปแล้วก็ ให้เลขแล้วก็พอดีนอนเสียไปก็แม่นผัวมาเอิ้นเลย
อ
อื
พ่อื
ม
ม
ใหญ่พ่อใหญ่อีหยังดอกว่า ไปเฮียนแล้วยายหมดบุญดีว่าอ้าว
โอ้
ก็ว่าสิว่ากูฝันลังหันว่าสิว่าคือได้บ่ว่าจังได๋ว่า
ว่าสิว่ารัดอยู่ติ
เออ
หัวตะฝันเกี่ยวว่าหั่นติ
อยู่ได้บ่ว่าหรอกว่าย่านเขาว่านั่น
อืม อ่า อ้าวพี่น้อง
ช่วยก็ได้แต่อยู่นั่นแหละไป
อ่าแต่164นี่ติ
164
อ่า ที่เพิ่นมาให้แล้วก็ตรงกับฝาโลงแม่นบ่
ไปพาลุงเดี๋ยวแล้วจะตอนนี้
อืมอันนี้ก็ตรง
อ่า
เดี๋ยวของเพิ่นบ่ทันมาหาแล้วก็ว่าบ่ทันมาเสียเพิ่นสิเป็นตัวคนเนาะ
เออ
วันนี้มาก็ได้มาแล้วพออันนี้มาแล้วเมื่อคืนนี่เนาะ
เออ
อ่าอันนี้มาหามาขอบคุณแล้ว
เออ มาเมื่อคืนนี้ยังว่าเห็นเมื่อคืนนี้ยังว่า
อ่า เอาเงินมาให้พร้อม
มาให้
ค่าดูแลค่ารักษา
อืม
53 บาทเพิ่นเป็นตะเลื่อยยังว่า
โอ้เป็นได้แค่นี้พี่ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดเอาโลดยังว่า
เออ
ได้ บ่แน่ดินี่บ่แน่ดินี่อาจแตกบนแตกล่างดินี่ เอา
อาจจะสามตัวแตก
ตัดให้หมดแล้วล่ะพี่น้องพิจารณาเอา
อืม
เอาพอ164สุดตองวัด
อืม
ฝันปั๊บหูเมียปั๊บเสียอีดีพี่น้องเพิ่นมาบอกก่อนเลย
อืม
เลขฝาโลงก็ตรงกัน
อืม
เปิดฝาโลงให้คนเบิ่งหมดบ้านมันบ่พอ
หมดบ้าน
อืม
ซุมมาเผาเห็นหมดคงยกขึ้นให้เบิ่งคักปานนี้เนาะ
เบิ่งเอาคักๆเต้
เบิ่งเอาอยู่เด้อบ่แพง
อ้อม เส้นสุดล่าเลยเต้
อืม
โอ้ เอาแล้วก็มือขึ้นมาล่าสุด เอาเงินมาให้พ่อศูนย์กับกำเอาว่าซั่นพี่น้อง53 บาทเพิ่นมาขอบคุณ
อืม
เอาเด้อตีเพิ่นว่า
อืม
เอา เห็นกันบ่พี่น้อง53 บาทอาจจะเป็น2ตัวเด้อ
อืม
เนาะแต่ว่าขั้นแปรไปอีกอย่างหนึงก็กำเอา
อืมจำมาแล้ว
ก็เพิ่นว่าเอาเก่ามาใส่ก็ได้ถ้าอยากได้3ตัวพี่น้อง935 953นั่นแหละ นี่โค้งสุดท้ายก็ว่าได้พี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเฮงๆปังๆทุกท่าน ขอบคุณพ่อสัปเหร่อหลายๆครับผม
ค่ะ
อย่าลืมตัดด้วย